สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่ครับฝ่ายขายอีซูซุนอนเซลสาขากระบี่นะครับคลิปนี้นะครับถ่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นรีวิวนะครับรุ่น FVM สิบ ล้อแบบเพลาเดียวนะครับสามร้อยแรงม้านะฮะตัวสุดท้ายในรุ่นของ Euro สามนะครับแต่ถ้าเป็น Euro ห้าเนี่ยแรงม้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแต่มาดูคันนี้ก่อนนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเหมือนเดิมนะฮะคันนี้ก็เป็นหัวหัวเก๋งไซส์แบบขนาดใหญ่นะครับก็ตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟราวด้านบนขากระจกโครเมียมซ้ายขวาแก้มเลสซ้ายขวาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่จากสีเทา matte silver ก็จะมีเปลี่ยนมาให้นะครับตัวนี้กันชนเป็นแบบยื่นหน้าครับแบบขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อธิบายของตัวเครื่องยนต์สักนิดนึงนะครับ FVM สามร้อยแรงม้านะครับปัจจุบันก็จะมีรอบนะฮะในเรื่องของตัวแรงบิดอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็สามร้อยแรงม้าที่รอบ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ หก เอช เค หนึ่ง นะครับ ที ซี เอส นะครับก็ให้กำลังแรงม้าตามที่ได้บอกไปแล้วคือสามตัวสามร้อยถ้าเป็นตัวสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับก็จะมี พวกแรงม้าแรงบิดก็จะต่างกันออกไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวลูกค้านะครับแล้วก็คันนี้นะฮะมีการ ตกแต่งด้านข้างเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะครับคิ้ว ซุ้มล้อตัวนี้นะครับแล้วก็ยางนะครับยางตัวนี้เป็นยางของ เป็นยางพันร้อยนะครับ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับที่ห่อของ Bridgestone ทั้งสิบเส้นนะครับรุ่น อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด พร้อมกับน็อตล้อแบบสิบตัวนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะ ตกแต่งเป็นแบบชุบล้อนะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเป็นแบบใหม่นะครับตัวนี้แบบยาวแข็งแรงนะครับ นะฮะถ้าก้มดูใต้ท้องรถเนี่ยจะเป็นทรงแบบตัว V นะครับหรือว่าเรียกกันง่ายๆก็คือเป็นแบบ V-Type Truck Rod นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็น ดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ตอนปี หกสิบ นะครับมาจนถึงปัจจุบันในรุ่นของ Euro สามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ถังน้ำมันถ้าเป็นรุ่นสามร้อยแรงม้าเนี่ยถังน้ำมันจะมีอยู่สองแบบคือสองร้อยลิตรกับสามร้อยเจ็ดสิบลิตรแต่ถ้าเป็นช่วงยาวเจ็ดเมตรแปดนะครับก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบลิตรครับส่วนสำหรับคันนี้ หกจุดหก เมตรทำให้ถังน้ำมันเนี่ยอยู่แค่สองร้อยลิตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะช่วงล่างแข็งแรงทนทานนะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนอกจากช่วงล่างที่มีขนาดใหญ่นะครับก็ตัวนี้นะครับเพลาโบกี้นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องอัดจระบีนะครับเท่ากับว่าลูกค้าซื้อรถบรรทุกในรุ่น FVM สองร้อยสี่สิบแรงม้าหรือ FVM สามร้อยแรงม้านะครับตัวนี้เพลาโบกี้ก็เหมือนกันครับคือไม่ต้องอัดจระบีนั่นเองนะครับส่วนตัวถังนะครับก็คอกรั้วสูงนะครับอยู่ที่เจ็ดเส้นนะครับก็อยู่ประมาณสองเมตรนิดๆนะครับแต่ว่าความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหก เมตรนะครับเท่ากับว่าถ้าลูกค้าซื้อสิบล้อนะครับตัว FVM นะครับก็จะมีอยู่ให้เลือกสองแรงม้าคือสองร้อยสี่กับสามร้อยแรงม้านั่นเองครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับฝาข้างเป็นแบบเปิดได้ทั้งสี่ข้างนะครับก็ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นชุดพวกไฟ แอล อี ดี นะครับโรงงานก็ติดต่อติดตั้งมาให้แล้วก็จะมีเป็นแบบไฟถอยนะครับแต่ที่เพิ่มมานะฮะก็คือกันชนท้ายตัวนี้ซึ่งในเรื่องของการจดทะเบียนก็จะมีผลด้วยนะครับเป็นกันชนท้ายแบบขนาดใหญ่ฝาท้ายเปิดแบบปกติครับอย่างที่เห็น นะครับอ่าอู่ต่อตัวถังก็ เอ็กซ์ เค ที นะครับ ตัวนี้ นะครับลูกค้าก็บอกว่าเน้นในเรื่องของการต่อเร็วอู่นี้ก็ต่อประมาณสักยี่สิบวันก็จบแล้ว นะครับ นะฮะด้านข้างก็ด้านซ้ายด้านขวาก็เหมือนกัน นะครับแล้วก็ท่อไอเสียนะครับก็จะมีขนาดสั้นนะครับ ส่วนตัวระบบเบรกนะครับระบบเบรกเนี่ยเราจะเห็นเป็นถังสีดำๆนะครับตัวนี้หม้อลมเบรกนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นเบรกแบบลมล้วนนะครับไม่ใช่ลมดันน้ำมันนะครับตัวนี้ลมล้วนนะครับถังลมขนาดใหญ่สองลูกแล้วก็ถ้าเป็นช่วงล่างนะครับที่บอกไปแล้วนะครับก็คือเป็น วี ไทล็อกรอดเนาะแต่มีการพัฒนาในส่วนของหม้อลมเบรกด้วยครับจะอยู่ที่ตำแหน่งที่สูงกว่าปกติ นะครับอยู่ด้านในที่เป็นหม้อลมตัวนั้นเป็นแบบสองชั้น นะครับดังนั้นพอเวลาเราดึงเบรกมือขึ้น นะครับรุ่นปัจจุบันนะครับ เอฟ วี เอ็ม สามร้อย พอเราดึงเบรกมือขึ้นนะครับก็ ล้อเบรกมือนะครับก็จะไปล็อกที่ล้อหน้า นะครับคู่หนึ่งแล้วก็ ล้อหลังคู่หน้านะครับทำให้เวลาหยุดรถก็จอดได้อย่างสนิทครับ นะฮะนอกจากนี้นะครับ ภายในนะครับก็เหมือนกันครับแต่ตัวเกียร์นะครับตัวนี้ถ้าเป็น เอฟ วี เอ็ม สามร้อย แรงม้าแบบสิบล้อเพลาเดียวนะครับจะเป็นแบบเก้าเกียร์เดินหน้าโดยใช้รหัสเกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์ด้าน อี เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า นะครับแต่ถ้าเป็น เอฟ วี เอ็ม รุ่นสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับก็จะเป็นแค่หกเกียร์นะครับส่วนถ้าเป็น Euro ห้านะครับก็คร่าวๆนะอาจจะเป็นเก้าเกียร์นะฮะก็ยังไงก็ติดตามชมกันดูครับว่า Euro ห้านะครับจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ เอฟ วี เอ็ม สามร้อย นะครับใครสนใจสั่งซื้อกันมาได้นะครับที่หนุ่ยรถใหญ่ครับอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่ครับปรึกษาฟรีไม่คิดสตางค์นะครับอยากจะแต่งแบบไหนบอกมาได้ครับจัดให้ตลอดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ